สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศนะคะ หน้างานวันนี้นะคะ ที่วัดนาเยียนะคะตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ กับประเพณีบุญพเวทเทศมหาชาตินะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังแห่พเวทอ้อมวัดนะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ หน้างานคึกคักมากนะคะ บัตรการกุศลหกสิบบาทมือแรกเนาะพี่น้องพบพอกันแน่นอนค่ะ กับอีสานนครศิลป์นะคะ จะเจอกันนะคะค่ำคืนนี้จะหนักจัดเต็มค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ค่ะกำลังแห่บุญนะคะบุญพเวทนะคะ อ๋อ ให้เขาตีดิ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังติดตั้งเวทีนะคะ อยู่ตรงข้างหน้างานเลยนะคะ วันนี้ สนักจัดเต็มนะคะค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเรียนเชิญเลยนะคะ มาเบิงเนาะพี่น้องบัตรการกุศลหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแห่ค่ะภายในวัดนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้สถานที่อาจจะคับแคบเนาะพี่น้องค่ะ ตั้งเวทีเนาะได้ประมาณสิบห้องนะคะ ก็อาจจะมีการตัดอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าสถานที่ก็คับแคบนะคะ แต่ว่าความสนุกสนานยังเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะให้ลงได้ครบเนาะพี่น้องก็ต้องตัดตรงกลางออกนะคะ อาจจะใช้สิบห้องนะวันนี้ พี่น้องก็สามารถเอาสาดมาปูได้ค่ะ พื้นที่ตรงคนดูยังกว้างแล้วก็เยอะนะคะ แต่ว่าสถานที่ตรงนี้ก็อาจจะติดตรง ด้านข้างก็เป็นเตาเผาเนาะค่ะ ทำไมเขาลงเวทีได้บ่เบิดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ บรรยากาศค่ะเดี๋ยวรถของทีมงานก็ อันนี้เป็นรถรางนะคะก็จะเอาไปจอดข้างนอกจอตอนนี้ติดขบวนนะคะ ขบวนแห่บุญพเวท เมื่อคืนอยู่พายืนมวนหลายขอบคุณค่ะคนหลายค่ะขับฝุ่น <laughs> สุดยอดเลยค่ะเมื่อคืนนี้พี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหลายค่ะอยู่ที่พายืนเมื่อคืนนี้ วันนี้ก็หวังว่าพี่น้องเขาจะมาให้แรงเชียร์แรงใจนะคะ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ยิ่งเป็นบัตรการกุศลหกสิบบาทค่ะ คุ้มแสนคุ้มนะคะ ตอนนี้ภายในวัดก็คึกคักนะคะ มีกิจกรรมนะคะท่านใดที่มาก่อนก็มาร่วมนะคะสอยดาวการกุศลได้นะคะเสี่ยงโชคนะคะบัตรการกุศลอยู่ตรงข้างหน้าเวทีนะคะ แล้วก็มีร้านค้ามีของกินภายในงานนะคะ อันนี้ก็เป็นรถของแม่ค้านะคะ สถานที่กว้างอยู่ค่ะ แต่ว่าตรงพื้นที่ตรงลงเวทีลงได้ไม่เยอะนะคะ มาร่วมกิจกรรมสอยดาวได้ค่ะเนี่ย
ฟอนอีแม่ฟอน
ส่วนด้านนี้ก็เป็นพื้นที่เวทีนะคะ นี่พี่น้องก็เอาสาดมาปูได้เลยค่ะ ตอนนี้ทีมงานเราก็ติดตั้งเวทีก็คืบหน้าแล้วค่ะ วันนี้สถานที่แคบนะคะ ลงเวทีได้สิบห้องค่ะพี่น้อง เพราะว่าติดตรงอ่าเตาเผานะคะนี่ด้านข้างนะคะ ติดกับเวทีเลยนะคะ เจอกันค่ะวัดนาเยียนะคะตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีบัตรการกุศลหกสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะ นี่หน้าห้างค่ะเอาศาสตร์มาปูจองพื้นที่ก่อนได้นะคะทีมงานเขากำลังสิลงเวทีอ่าลงเครื่องเสียงลำโพงนะคะนี่พอแล้วค่ะ ติดตั้งอ่าแผงด้านข้างก่อนนะคะ ม้วนค่ะ เพิ่งเห็นค่ะบุญอันแห่พระเวทค่ะเนี่ย ก็เข้าเข้าสู่ใกล้ฮอดเดือนสามนะคะบุญเดือนสามบอกเพื่อนเดิน บุญพระเวทเทศมหาชาตินะคะ ใต้เวทีเฮ้านี่ค่ะ อันนี้ก็โครงนั่งร้านนะคะ ที่พ่อๆแล้วเตรียมไว้ค่ะสำหรับการติดตั้งนะคะรถล่างกันลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ลังนะคะ ลงล่างค่ะเลี้ยงไว้แดนก็ทยอยเข้ามานะคะ ก็ตอนนี้ยังเข้ามาไม่ได้ได้หรอกค่ะใต้เวทีเพราะว่า ทีมติดตั้งเวทีก็กำลังเร่งนะคะ ติดตั้งด้านหลังก็ นี่ค่ะ สี่ห้องนะคะ ด้านหลังแผงด้านข้างก็สามห้องนะคะ แต่ว่าสูงเจ็ดชั้นเหมือนเดิมนะคะสถานที่คับแคบหน่อยนึงแล้วค่ะเนี่ย ก็ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมนะคะ ปีนี้เจอสถานที่แคบหลายค่ะ เวทีก็ต้องย่อนะคะ ตามขนาด อันนี้ก็กำลังกางเต็นท์ costume นะคะกำลังกางเต็นท์ตั้งเต็นท์ไว้ เตรียมที่จะลงของนะคะ บรรยากาศก็เริ่มค่ำๆแล้วล่ะพี่น้องค่ะเดินทางไกลค่ะจากเอ่ออำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นมาที่นาเยียก็ประมาณสามร้อยสามสิบกว่ากิโลเมตรนะคะทีมงานกลับมาหอค่ำๆค่ะก็กำลังเร่งค่ะ ทุกแผนกทุกทีม ก็ขอกำลังใจทีมงานนะคะ ลงของเตรียมของค่ะ เวทีก็กำลังเร่งค่ะทีม costume ก็กำลังเร่ง ข้างหลังนี่แทบจะบ่มี ข้างหลังนี่แทบจะบ่มีที่เดินเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดตั้งไปข้างหน้าก็จะกินพื้นที่คนดูเยอะนะคะ หมอลำก็ต้องเบียดกันอยู่ค่ะนี่ข้างหลัง พี่น้องก็สามารถปูได้เลยค่ะหันหน้านะคะ เข้าไปทางพระอุโบสถนะคะหันหลังให้กับโรงเรียนเนาะพี่น้องกำลังเร่งค่ะ แต่ละแผนกแต่ละทีมนี่เริ่มค่ำก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ นี่แดนน้องแดนก็ ยกลังค่ะเนี่ย เอาลังเตรียมค่ะ เอาของไปติดตั้งค่ะ พวกชุดพวกอหย่างเนาะเอาไปเลี้ยงไปแขวนไว้ ส่วนด้านนี้ก็เป็น costume นะคะกำลังกางเต็นท์ค่ะ เตรียมที่จะลงของอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการแสดงก็เตรียมไว้นะคะ วันนี้สามทุ่มโดยประมาณนะคะ ก็เริ่มทำการแสดง วันนี้พิเศษค่ะพี่น้อง พี่น้องชาวอุบลราชธานีนะคะ อีกหนึ่งวันนะคะ ก็มีบูธผู้สนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์ซอฟเฟลนะคะ สเปรย์และโลชั่นทากันยุงยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ กลิ่นหอมที่คนรักยุงเกลียดก็แวะมาจัดบูธเนาะค่ะ พี่น้องก็มาร่วมกิจกรรมได้นะคะ มีผลิตภัณฑ์ซอฟเฟลซองเล็กนะคะ ขนาด แปด มิลลิลิตรนะคะ แจกค่ะพี่น้องคะให้ไปทาไปใส่เนาะลองทดลองใส่เบิงก่อน หรือว่าแจกพวงกุญแจ แจกอ่ากำไลนะคะ ลูกปัดเนาะเข้าไปลอยเองนะคะ ตามจินตนาการได้เลยนะคะ อยู่หน้าบูธอยู่ข้างกับมิกซ์นะคะ พี่น้องที่มากับแวะเข้าไปเยี่ยมเยือนดูก่อนได้นะคะบ่เสียเงินค่ะพี่น้อง หรือว่าท่านใดที่สนใจอยากจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ ก็แวะอุดหนุนได้ค่ะ ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะคะ ราคาย่อมเยาแล้วก็ถูกกว่าท้องตลาดค่ะ ซื้อที่หน้างานอีสานนครศิลป์เท่านั้นนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยากได้เป็นซองเล็กๆ แจกอีกก็มีสองช่วงนะคะ มีอ่าช่วงก่อนสามทุ่มนะคะ ไปแวะรับที่บูธได้เลย หรือว่าอีกช่วงหนึ่งก็อ่าอยู่ช่วงหัวหน้าเจมส์ยอดไผ่นะคะ ก็แจกนะคะ ผลิตภัณฑ์ซอฟเฟลเนาะพี่น้องก็แวะไป อุดหนุนได้นะคะ แวะไปดูได้นะคะ นี่หลังเวทีเฮาค่ะ หน้าเวทีก็กำลังม่วนค่ะพี่น้อง หลังเวทีก็คึกคักค่ะเนี่ย แม่งก็ทยอยเข้ามาแล้วค่ะ ลำโพงก็กำลังติดตั้งค่ะเนี่ย
ตบมือเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แห่พระเวท
ทั้งนางรำ
เข้าเมือง
มือกลองมือพิณมือเบสนะคะเบิร์ดสุขุมทุกคนขอบพระคุณหลายๆนะคะ พี่น้องหูบอนะคะว่าที่งานที่นี่นะคะมีโอกาสในไทยร่วมมิวสิกวิดีโอนะคะมิวสิกวิดีโอเพลงของไอจอนนี่
เนี่ยมีเอฟ ซีมาถามว่า พี่อุ้มพี่อุ้มเจ้ายังอยู่วงอยู่บ่พะนะ ผู้ใด
นะคะ
ถามมันสั่นแล้วผู้ใด
ปีที่แล้วนะคะเป็นไฟ
มี เอฟ ซีมาหาโอ้
ดูไฟไม่ธรรมดานะคะไปเบิ่งได้ติดตามได้นะคะไอจอนนี่มือเปล่าส่วนที่
ผู้ใดดังตามไป ว่าไหน คนบ่เบิ่งจากเทียนเนาะ แม่นาย
นะคะของโรงเรียนวัด หาผู้เบาเก่า
เจอกันวันที่สามอุดร เจอกันค่ะ นี่ค่ะ ทีมเครื่องเสียงนะคะกำลังติดตั้งค่ะลำโพงนะคะแคบแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้ยับเอากันค่ะเนี่ยหน้าฮ้านแต่ว่าหน้าฮ้านกว้างอยู่ค่ะ หลังเวทีนี่ยับเอากัน ห้องน้ำก็อยู่ติดกับเวทีนะคะ อยู่ฝั่งด้านขวามือของท่านผู้ชมเนาะท่านใดที่เคยมาอยู่แล้วก็จะคุ้นเคยนะคะ
ถูกก็แล้วถ้ารถใสต่ออันขอให้
ตั้งลำโพงค่ะตอนนี้
หาหน้าบ้านเลย
ครัวก็กำลังทำนะคะ กับข้าวค่ะเนี่ย เตรียมไว้ เริ่มค่ำแล้วค่ะพี่น้องคะจะเจอกันนะคะค่ำคืนนี้สามทุ่มโดยประมาณค่ะ เริ่มทำการแสดงบัตรการกุศลหกสิบบาทนะคะ ชมตั้งแต่สามทุ่มจนสอดแจ้งพุ่นล่ะพี่น้องค่ะผู้ใดไหวส่ำใดกันเนาะเอาสาดเอาผ้าห่มเอาเสื้อคลุมมาด้วยนะคะ เอาหมอนมานอนนำ <laughs> หน้าห้างค่ะมื้อแลงเจอกันค่ะ มาได้ค่ะพี่น้อง บัตรหกสิบบาทค่ะ บัตรหน้างานการกุศลหกสิบบาทนะคะ เจอเจอกันให้กำลังใจทีมงานได้นะคะ เดินทางไกลค่ะพี่น้องค่ะ เกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ จากอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเมื่อคืนนี้นะคะ มุ่งมาที่เอ่ออำเภอนาเยียเลยค่ะ จังหวัดอุบลเนาะเจอเจอกันค่ะ นี่ทีมงานเราติดตั้งเตรียมของไว้ค่ะ
ที่เจ้าเนี่ยค่ะแบกเทยาวไว้แล้วขายยาขายยาพี่แขนก็ยาจะเปิดอันนี้เปิดยาแบบนี้ว่า
สถานที่ข้างหลังก็แคบหน่อยนึงนะคะพอเรากำลังติดตั้งเวที
อ่ามานะคะความม่วนความซื่นนะคะให้พระเวสสันดรเขาเมืองตอนนี้มาฮอดแล้วเรียบร้อยนะคะ
เจอกันวันที่ยี่สิบเอ็ด วัดป่าทุ่งกุลาอำเภอเกษตรวิสัยชมฟรีโอเจอกันค่ะพี่น้อง
อะไรลูก
นี่ค่ะบรรยากาศติดตั้งเวทีนะคะ ตอนนี้
นี่ผู้ปกครองนะคะจากสถานีตำรวจภูธรนาเยียนะคะผู้ปกครองผู้หมดนะคะว่า
กำลังเร่งกำลังฝ่าวค่ะ
เอาเอามาฝากเป็นบอคะบอกม่วงป้าค่ะโลละบาทที่เหมือนสิบอกครองมาไหนมาขายทุกอย่าง
วันนี้เวทีสิบห้องนะคะบ่เต็มเนาะพี่น้อง เพราะว่าติดตรง อ่าเนี่ยค่ะ พี่น้องคะติดตรงเตาเผานะคะ
โอ้ถุงละยี่สิบแต่ว่าเอามาให้โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ก็ทำให้ตั้งเวทีได้ไม่เต็มนะคะ
บอกม่วงป้าถุงละยี่สิบบาทผู้ใดจะร้องผู้ใดจะ
ขอขออภัยเนาะสถานที่ ตามสถานที่ค่ะคนงานกันบ่สามารถตั้งได้นะคะ
แซ่ยิ้มกับเชิญนะคะได้ถุงละยี่สิบบาทถุงของใหญ่ว่าเป็นถุงหลอกกระสอบนะคะ เอามาให้ของอำนวยการมา คือมันบอกว่าเอาเอามายัดปากไว้เศร้าเมาไม่สิบอก
ท่านใดที่มาก่อนก็ร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะคะ มีสอยดาวนะคะ พี่น้องอยู่หน้าห้านค่ะ ตรง อ่ากองอำนวยการได้เลยนะคะ ตรงที่ประดับผ้าเนาะที่แอดมินไปถ่ายเมื่อกี้นี้นะคะ
บัตรละยี่สิบบาทจ้า
แห่พาเหรดก็แห่เสร็จแล้วค่ะเนี่ย
อ้าวคุณบานสวรรค์เฮา
อันนี้มาปูสาดได้ค่ะหน้าห้านค่ะสนาสถานที่นะคะ
ช่วยพยากรณ์นะคะ อ่า
นี่มีสาดมา
ดวงโชคชะตาเฮานะคะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
จองแล้วค่ะนี่อีกน้อยคือที่ปูหน้าห้านน่ะรอให้ทีมงานเราติดตั้งเวทีเสร็จก่อนค่ะเนี่ย เตรียมความพร้อมไว้ กำลังปูพื้นปูแป้นค่ะเนี่ย นะคะแผงด้านข้างก็กำลังขึ้นนะคะ ตัวนักจะเต็มค่ะพี่น้องบัตรการกุศลนะคะหกสิบบาทค่ะประชาสัมพันธ์เอิ่นกันส่วนกันเนาะพี่น้องชาว
ท่านโตสุดเหลือ
อุบลราชธานีนะคะ
นี่
อีสานนครศรีขอกำลังใจนะคะมื้อแลงมาร่วมเอาบุญนำกันค่ะกับทางวัดเนาะวัดนาเยียตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี
พี่น้องประชาชนเฮาเอาไปแล้วเครื่องนึงมาหันนะคะ ให้จริงแจกจริงเหลือแต่โตสั่นแต่ว่าซุ่มของขังเฮากระย่างค่ะซุ่มของขังเฮากระย่าง
ซุ้มตรงนี้น่าจะเป็นซุ้มของอ่าประธานของพิธีนะคะเนี่ย
อ่าเป็นศาสตร์เป็นเสื้อผ้าขนหนูนะคะกระตากระติกน้ำนะคะ
จัดเตรียมไว้นะคะ
หมอนกางเกงเสื้อรองเท้า เสื้อนะคะเคียง
นี่บรรยากาศคำคำมาแรงมากค่ะพี่น้อง
หลายอย่างหลายอย่างหลายแนวนะคะ
อาบน้ำแต่งตัวนะคะ เจอกันนะคะค่ำคืนนี้จะหนักจะเต็มแน่นอนนะคะ มีผลงานใหม่นะคะ ชุดการแสดงใหม่โชว์ใหม่มาฝากรวมไปถึง อ่ามีการปรับนะคะ ช่วงของตลกนะคะ หลังจากที่เข้ามาทั่วอุดรเอ้ยทั่วอุบลราชธานีว่างั้นเนาะพี่น้อง รอบนี้มามีตลกใหม่นะคะ ที่ปรับใหม่ล่าสุดนะคะ มาฝากมาตอนรับรองว่าบ่ซ้ำแท้แน่นอนค่ะ
เขามา
ชมอีสานนครศิลป์ก็มีการปรับเปลี่ยนตลอดนะคะ
สู่เมืองนาเยียเฮานะคะ อ่าพระเวสสันดรเข้าสู่เมืองนาเยียเฮา
ซื้อมาได้ใส่
พี่น้อง
ให้อุดมสมบูรณ์
ส้ม
มาอุบลต้องได้กินส้มตอนดิ
นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีให้พอดีนะคะ
นี่ครับ ว่าจะกล่องเลยส้มตอน ของแท้เลยดิ
น้ำในก็ให้พอดีขึ้นไปก็ให้พอดีนะคะเนาะ ลมไก่ลมพอดีลมบนม้วนตัวแม่
จะเจอกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาต
พอพอจะเต้นบ่ฮ้อนนะ
ลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบค่ำเนาะเดี๋ยวมาไลฟ์ให้ชมอีกรอบนึงค่ะ อัปเดตนะคะ ตอนนี้ให้ทีมงานเราติดตั้งแคบได้สิบห้อง
สิบป่อง